สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็น pick a card นะคะ ก็จะมาทำนายนะคะ เป็นความบันเทิงให้กับทุกคนเนาะ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline นะคะ มีไพ่ทั้งหมด 4 กองด้วยกันนะคะ กับคำถามที่ถามว่าความสัมพันธ์กับคนที่คุณคิดในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะมีไพ่ยิปซีนะคะ 3 ใบ แล้วก็ไพ่ oracle 1ใบที่จะมาทำนายให้กับคุณนะคะ ให้คุณนึกถึงคนที่คุณกำลังจะทำนายนะคะ แล้วก็เลือกไพ่มา1กองเรียงจากซ้ายไปขวานะคะ กองที่1 กองที่2 กองที่3 แล้วก็กองที่4นะคะ แม่หมอให้คุณเลือกไพ่5วินาทีด้วยกันค่ะ ถ้าคุณเลือกได้แล้วนะคะ เราก็เริ่มทำนายกันได้เลยนะคะ ท่านใดที่เลือกกองที่1 เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันเลยนะคะ ท่านที่เลือกกองที่1นะคะ ก็จะมีไพ่อยู่3ใบด้วยกันสำหรับไพ่ยิปซีนะคะ ใบแรกเป็นไพ่4เหรียญ ใบที่2 4ไม้เท้า ใบที่3 The Moon นะคะ เรามาดูไพ่ Oracle ค่ะ บอกว่า Loneliness นะคะ เราไปดูกันเลยความหมายนะคะ เราจะไปไล่ที่ไพ่ยิปซีก่อนนะคะ ความหมายสำหรับความสัมพันธ์ของคนที่คุณคิดถึงเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะคะ อดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ จริงๆแล้วความสัมพันธ์ที่ผ่านมานั้นก็เรียกว่ายังไม่ค่อยเปิดใจกันเท่าไหร่ที่ผ่านมานะคะ บางคนอาจจะห่วงในเรื่องของความเป็นส่วนตัวของตัวเองนะคะ ความเป็นส่วนตัวของตัวเองหรือว่าไม่ค่อยที่จะสุงสิงกับใครที่ผ่านมานะคะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ความสัมพันธ์นั้นก็จะตรงกันข้ามเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีการวางแผนร่วมกันนะคะ มีการวางแผนร่วมกัน มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ บางคนทำธุรกิจร่วมกัน สร้างบ้านซื้อบ้านซื้อรถด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าไพ่อนาคตเป็นไพ่ The Moon นะคะ ไพ่ The Moon เนี่ยขึ้นมาก็ต้องระวังนะคะ ไพ่บอกว่าให้ระวังในเรื่องของความวิตกกังวลนะคะ เป็นไพ่ที่ออกมาเตือนสติคุณว่าอย่าหวังอะไรให้มากจนเกินเหตุ ยิ่งหวังมากก็จะผิดหวังมากนะคะ ก็เรียกว่าไพ่ใบนี้สัญญาณเป็นสัญญาณเตือนให้เราระวังเรื่องของเล่ห์เหลี่ยม การหักหลังความไม่ซื่อสัตย์และการหลอกลวงนะคะ รวมทั้งมิตรจอมปลอมที่จะเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือที่3นะคะ หรือว่าบุคคลที่ใกล้เคียงก็ตามนะคะ ถ้าเป็นความรักไพ่ใบนี้จะเป็นคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันนะคะ บางคนอาจจะแบบว่าเรียกว่าไม่เคยรักใครอย่างบริสุทธิ์นะคะ หวังนู่นหวังนี่หวังฮุบสมบัติอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นเรียกว่าเป็นการซ่อนเร้นความชั่วร้ายนะคะ ไม่ค่อยจะโอเคระวังเรื่องของการหักหลัง นะคะแต่ถ้าใครที่ เป็นคนโสดแล้วไปชอบพอใครในช่วงนี้ก็ต้องระวังนะคะจะเจอคนมีเจ้าของอยู่ก่อนแล้วนะคะ ระวังการถูก หลอกลวงจากคนใกล้ชิดหรือว่าคนรักนะคะไพ่จะบอกแบบนี้นะ มาดูไพ่ Oracle นะคะไพ่ Oracle บอกว่า Loneliness คุณ ที่เลือกไพ่กองที่1เนี้ยนะคะ เป็นความโดดเดี่ยวนะไพ่ Oracle ก็ออกมาแบบนั้นนะคะไพ่ Oracle บอกว่า เมื่อไรที่คุณอยู่กับความโดดเดี่ยว ความเปล่าเปลี่ยวของคุณได้นะคะ เรียกว่า วิญญาณบรรพบุรุษญาติพี่น้องเขาจะมาคอยให้การช่วยเหลือคุณนะคะ คือเมื่อไหร่ที่คุณอยู่กับความเหงาความเปล่าเปลี่ยวได้นะคะคุณจะเลิกกลัวความโดดเดี่ยวนะคะคุณจะหยุดนิ่งนะคะ แล้วก็ รักสันโดษมากขึ้นนะคะจิตวิญญาณต่างๆจะเข้ามาให้การช่วยเหลือกับคุณแล้วก็ คุณจะได้จ่ายน้อยลง ได้จ่ายน้อยลงกว่าสิ่งที่คุณได้รับอะไรประมาณนี้นะคะ คือไพ่ยิปซีก็ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันกับไพ่ Oracle นะเพราะว่าไพ่ยิปซีนะเป็นขึ้นไพ่ The Moon นะเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะใครที่แบบว่าอยู่คนเดียว หรือว่ามีปัญหาอะไรในชีวิตลองเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางดูนะคะประมาณนี้สำหรับคนเลือกไพ่ใบที่1นะคะ เราไปดูคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะเลือกไพ่ชุดที่2นะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ชุดที่2นะคะมาแล้ว มาเปิดไพ่กันเลยนะคะ จะบอกเรื่องราวสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่2นะคะใบแรกค่ะ เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ The Magician นะคะ The Fool นะคะ Oracle บอกว่า Despair นะคะก็ ออกแนวแบบว่าที่ผ่านมาในอดีตแล้วเนาะ ใครหลายๆคนความสัมพันธ์เหมือนกับว่า คาดหวัง กับความสัมพันธ์เยอะเหมือนกันนะคะ คาดหวังกับความสัมพันธ์แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนอยู่ในอากาศ เพ้อฝันฝันกลางวันอะไรประมาณนี้ที่ผ่านมานะคะ ปัจจุบันนี้ ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างนะคะ ความสัมพันธ์เป็นปัจจุบันเป็นไพ่ The Magician นะคะ ถ้าในเรื่องความสัมพันธ์แล้วเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีถ้าเป็นความรักก็จะได้พบกับคู่ในฝัน พบกันแบบไม่คาดฝันเป็นความสุขแล้วก็ เป็นความหวังนะคะ ก็เรียกว่าเป็นสิ่งดีๆนะในปัจจุบันแล้วอนาคตล่ะ ในอนาคตเป็นไพ่ The Fool ไพ่ The Fool ก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ ไปสถานที่ต่างๆนะคะ ไปท่องเที่ยวออกเดินทางผจญภัยร่วมกันนะคะ แต่ว่า คือไพ่มันจะออกแนวความรักที่ออกแนวเจ้าชู้รักสนุกนะคะสำหรับความสัมพันธ์จะออกแนวแบบนั้นนะ เรียกว่าลันล้าไปวันๆนะคะ ความสัมพันธ์ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่2เนี้ยนะคะ อาจจะยังไม่มีจุดหมายปลายทางนะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ไพ่ออราเคิลก็ขึ้นเป็นความสิ้นหวัง เป็นความสิ้นหวังเหมือนกับว่าประมาณว่ายกความมืดออกไปจากจิตวิญญาณของฉันสักทีปลดปล่อยฉันจากภาระนี้นะคะเปิดแผงสูงสุดของคุณเถอะพระเจ้านะคะขอให้ฉันเป็นเรือที่สงบสำหรับความรักของคุณอะไรประมาณนี้ไพ่ออราเคิลบอกมานะคะ ก็เรียกว่า จะเป็นความรักที่ไม่ค่อยมีจุดหมายปลายทางนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่2จะเป็นประมาณนี้นะคะไปดูไพ่ชุดที่3นะคะใครที่เลือกไพ่ชุดที่3นะคะ ไพ่ชุดที่3นะคะก็ Oracle เป็น Truth นะคะไพ่เกี่ยวกับความจริงความซื่อสัตย์นะคะ โอ้โหชุดที่3นี่ก็ รู้สึกว่าจะไปหมกมุ่นในเรื่องของเรื่องราวของอดีตมากเกินไปนะคะ มีความวิตกกังวลหวาดระแวงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คือไปโฟกัสในเรื่องของอดีตมากเกินไปจมอยู่กับความอดีตมากมากเกินไปทำให้ตัวเองรู้สึกไม่มีความสุขนะคะแล้วก็หวาดระแวงหลายๆสิ่งหลายอย่างนะคะ ไพ่ Oracle ออกมาก็บอกว่า เหมือนกับคุณปกปิดความจริงบางอย่างอยู่นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3เนี่ยนะคะ คือไพ่บอกว่าให้คุณซื่อสัตย์ มีความจริงใจ นะคะ บางเรื่องบางอย่างนะคะมันจะมีสัญญาณบอกเองว่าช่วงไหนที่คุณควรพูดหรือว่าช่วงไหนที่คุณควรเงียบนะคะคุณค่อนข้างที่จะยึดติดในเรื่องของอดีตที่ผ่านมาแล้วทำให้คุณเป็นทุกข์นะคะไม่อยู่กับโลกของความเป็นจริงนะคะให้เรียนรู้สัจธรรมของชีวิตประมาณนี้นะคะสำหรับไพ่ ของคนที่เลือก ชุดที่3นะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ของคนที่เลือกชุดที่4ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาจ้าสำหรับใครที่เลือกชุดที่4นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะใครที่เลือกไพ่ กองที่4นะคะ มาดูกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4นะคะ เป็นไพ่ Justice นะคะก็ แม้ที่ผ่านมาเนี่ยคนที่เลือกกองนี้เป็นคนที่เลือกช่างเลือกนะ ช่างเลือกถ้าไม่เจอคนที่ใช่คนที่ชอบเนี่ย ขออยู่เป็นโสดยาวๆเลยจ้านะคะแล้วก็โหไพ่ชุดนี้ดีใครที่เลือกชุดที่4นะคะ Relationship นะคะ Relationship ความปรารถนาของคุณก็เรียกว่าน่าจะ ถูกเติมเต็มนะ สำหรับใครที่เลือกกองที่4เนี่ยเหมือนคนที่ช่างเลือก เลือกมากเลือกเยอะถ้าไม่ใช่คนที่ตัวเองชอบคนที่ตัวเองรักถ้าไม่ใช่คนที่ใช่จริงๆอ่ะไม่เอาอยู่เป็นโสดไปก่อนดีกว่ายาวๆอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนปัจจุบันนี้ก็จะเจอคนที่ใช่แล้วแหละนะคะ น่าจะอยู่ในห้วงของความรู้สึกที่ความรักที่ซาบซึ้งมากๆเลยนะคะ หรือว่าเจอคนที่ถูกใจในช่วงนี้นะคะความรักจะเรียกว่าถูกเติมเต็มนะคะมีความสุขในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และความสัมพันธ์ในอนาคตล่ะ ความสัมพันธ์ในอนาคตก็ดีนะคะมีเรื่องของการ ความมั่นคงการคิดถึงเรื่องราวในอนาคตที่จะเรียกว่าเป็นปึกแผ่นมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ส่วนไพ่ออราเคิลก็บอกว่านะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ขอเรียกว่า เป็นพลังอันไร้ขอบเขตของความรักนะคะที่จะเข้ายึดครอง สถานที่แห่งนี้นะคะตอนนี้อาจเป็น เรียกว่าเป็นความสมบูรณ์แบบก็ได้นะคะสำหรับความรักของคนที่เลือกกองที่4นะคะ ฉันไม่จำเป็นต้องกลัวการควบคุมนะคะความต้องการของฉัน มักจะได้รับการตอบสนองอย่างล้นเหลือก็เรียกว่า เป็นความหมายของไพ่ออราเคิลนะคะเรียกว่า ความรู้สึกรักที่ถูกเติมเต็มนะคะความสัมพันธ์ที่พัฒนาเป็นความมั่นคงในอนาคตนะคะ ก็ใครที่เลือกไพ่สำรับนี้ดีนะคะความสัมพันธ์เป็นไปในลักษณะที่ดีมั่นคงนะคะก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะอันนี้ pick a card นะคะดูเป็นความบันเทิงไปนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ